ช่วงนี้นำพาพี่น้องทุกท่านครับพบกับเหล่าศิลปินจากทีมงานวิเชียรเชื้อทองทุกทุกชีวิตครับ
Check one two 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 เฮ้เฮ้เฮ้ สวัสดีครับ สวัสดี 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 เฮ้เฮ้
เป็นผลงานการประพันธ์นะครับ จากผมครูตั้มนครินทร์นะครับ ผลงานเพลงโชว์วง ยะวิเชียรเชื้อทองนะครับ เป็นเพลงมาร์ชครับ
มาแล้ว มาละเด้อพี่น้อง วิเชียรเชื้อทอง มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หมอลำจากถิ่นอีสานฝากผลงานลำซิ่งลำกลอนหมอลำจากที่อุดรได้ฟังสะอ่อนมีแต่มวลตามอนลำซิ่งวิเชียรเชื้อทองมาแจ้งเกิดบนเส้นทางแรงร้อนกลับมาฝากแฟนสุบอนกลับมาฝากแฟนสุบอนให้เชียร์ไว้ก่อนวิเชียรเชื้อทองอีกที ผลงานพร้อมนำเสนอฝากแม่เด้อวงหมอลำน้องใหม่ หากเจ้าภาพมีงานน้อยใหญ่ ทีมงานจะไปรับใช้แฟนแฟน ร้องโชว์ของลำทุกที บนเวทีจะต้องใจหัวแหหมอลำคู่กับหมอแคน หมอลำคู่กับหมอแคนมีเชื่อเชื่อทองของผู้แฟนมีทอง
ได้ชมท่านจะว่า ได้ชมท่านจะว่า ทีมงานมีโชว์ มีดีหา หมอลำจากถิ่นอุบลฝากอีกคนฝากทุกคนช่วยเชียร์ ได้จะยังอ่อนเพลียให้แรงเชียร์ร้องสู้ไปมาพอ ปากมองไม่เชื่อเชื่อทองเชื่อไว้ก่อนฝากแฟนยังรอ ขอรับใช้ วงเธอหนอ ขอรับใช้ วงเธอหนอวิเชียรเชื้อท
ขอไปอยู่กลางใจ
ฝากแน่เด้อวงวิเชียรเชื้อทองเชียร์ไว้ก่อนฝากเป็นลูกเป็นหลานหมอลำจากถิ่นหัวบ้านฝากผลงานลำสิ่งงานโชว์ได้ชมกันจะว่าโอ้โห ได้ชมกันจะว่าโอ้โห ทีมงานมีโชว์
มีดีหา หมอลำจากถิ่นอุบลฝากอีกคนฝากทุกคนช่วยเชียร์ถึงตายจะยังอ่อนเพลียจะได้แรงเชียร์พร้อมสู้ไปบ่ท้อ ฝากวงวิเชียรเชื้อทองเชียร์ไว้ก่อนหากว่าแพ้ยังรอ ขอรับใช้ที่วงเธอทองขอรับใช้ที่วงเธอทองวิเชียรเชื้อทองขอไปอยู่กลางใจ
มาแล้วมาละเด้อพี่น้อง วิเชียรเชื้อทอง มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วเด้อพี่น้อง
วิเชียรเชื้อทอง
มาแล้วมาแล้ว
นพเก้ามาไป นพเก้ามายัง เดี๋ยวเดี๋ยวแดนเซอร์คือนางลงแนวนั้นเดี๋ยว มันเหลืออีกท่อนหนึ่ง เออรอตัวนี้ก่อนรอตัวนี้ก่อน
หนึ่งผลงานเพลงนะครับการประพันธ์นะครับของผมครูตั้มนครินทร์นะครับเนาะสำหรับผลงานเพลงนะครับ
โอเคค่ะตัวนี้ก่อนจังยางออก แม่
เพลงมาร์ควงวิเชียรเชื้อทองนะครับ
มาถึงยังอ่ะ
เมื่อนี้นะครับมา ชมบรรยากาศนะครับตอนนี้ที่อุบลราชธานีครับพี่น้องครับ
เพลงไหน เดี๋ยวเดี๋ยวรอ ดันยังไม่มาเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราซ้อมอ่า ซ้อมสี่คนก่อนมา อันนี้ของ
ทดสอบทดสอบ
เดี๋ยวจะยืนเบื้องข้างๆนะ โอเคอ่าน้อง โอเคครับ เดี๋ยวไม่ไม่เหน็บหูขออนุญาตตัดออกนะครับ เพราะว่ามันกวนสัญญาณตัวอื่น โอเคครับ ได้
นี่ครับความอลังการนะครับ ในวันนี้นะครับเนาะ งานเวทีเครื่องเสียงนะครับ
โอเคครับ
ตอนนี้กำลัง check sound นะครับ กำลัง check sound พี่น้องครับ
อ๋อโอเคครับ ไม่เป็นไร
วันนี้กับทีมงานครูตั้มทีมงานครูตั้มกับมาครับพี่น้องครับทีมงาน
เพิ่นเอาไปหุ่นครับพี่ เพิ่นเอาไปข้างหน้าเดี๋ยวไม่ไม่หัวมาข้างหลังครับพี่
ซี อีโอ Record นะครับ สวัสดีครับ
นักดนตรีมาครบแล้ว
อันนี้แผนกยังเนาะครับ
เมื่อกี้มือมือสำรองนะครับ
อันนี้แผนกยังครับเนี่ย
ตีเมื่อกี้
แผนกอะไรครับ
เมื่อกี้มือสำรองเลือกตีกลองเมื่อกี้นี่
แผนกปวดท้องบ่มีเลยครับ
ที่สะดุดนะว่าเป็นอย่างนี้ แมนอันเมื่อเมื่อเมื่อสำรองมันตีเมื่อกี้นะตัวจริง
สวัสดีครับผม
ทดสอบทดสอบแค่
อันนี้แผนกอะไรแผนกอะไรครับ
<laughs> เอาคนขบวน
อัน มั่วหนาเวทีหลังเวทีค่ะเอออาจารย์ต้า
อ่าไอ้เกิ้ล อ่าตอนสองทุ่มรบกวนพี่น้องเดี๋ยว
ไหลไหล
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมโอ้เจอกันอีกแล้วครับ
นิดหน่อยทีมงานลูกศิษย์สิมาใจ
เจอกันอีกแล้วครับ
สองทุ่มใจเขาขึ้นบนเวทีเดี๋ยวไอ้เกิ้ลดูแล
สวัสดีครับผมสวัสดีเฮียเฮียยันครับสวัสดีครับ
อ่าใช่ดูแลข้างบนแล้วก็ อ่าดำเนินการภายในช่วงสองทุ่ม
ใช่ปิดรถไปค่ะ
นพเก้าถึงไหนแล้วไอ้
ปิดรถไป สิไปแต่งตัวไปรับ
บ่ายสามหรือสิมาสอบมาสิมาบอกเด้อ จกตากูอีกแล้ว ฮะ เอาคันหอนขอนแก่นกับกูแล้ว มืออื่นกูแล้วพอกัน
นี่ครับผู้ใด อยากมากก็ชมคืนนี้ครับพี่น้องครับ
กำลัง sound check รู้แล้วหรือยัง
อันนี้สนามหยังครับ
ขอเอีย
อันนี้อันนี้สนามหยังครับผม สนาม
มาถามมาตอนนี้ทำอะไร ครับผม
ที่จริงมอนิเตอร์เพิ่นกระดังดีเด้อบ่ใส่เอียก็ได้เด้เนาะ
สี่แยกบุตร กุดลาดครับผมสี่แยกกุดลาดนะครับอุบลราชธานีครับ
ขอเวลาแป๊บนึง
ตอนนี้ยังทันนะครับผมเดี๋ยว ผู้ตามขออนุญาตนะครับจบคลิปพิธานีสักก่อนครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับเบิดสุขุสุขคนนะครับสวัสดีครับ
ดนตรีถ้าพร้อมแล้วบอกนะครับ